สวัสดีครับ ทุกๆคนครับที่กำลังติดตามรับชม ช่อง YouTube อนันต์ ออนทัวร์ครับ สวัสดีปีใหม่ปี69ครับคลิปแรกของปี69ครับมื้อนี้ครับเดินทางมาต่อทรัพย์เจริญครับ กะหางัวแม่ลูกลูกแม่ ทึ่งลูกผูแขกมันเป็นน้ำครับงัวแม่ม่านก็มีด้วยครับเด้อคลิปนี้ ผู้ใดอยากได้งัว แม่ลูกเด้อครับเด้อราคาเบาๆครับสำหรับ ต่อทรัพย์เจริญครับหาราคานี่ มาให้พี่ให้น้องเด้อครับเด้อผู้ที่เงินบ่หลาย อยากได้งัวเลี้ยงก็เป็นงัวโตตนดีเด้อครับเด้อ บางตัวบางโคมอาจจะแม่จอยแต่ว่าลูกก็งาม หรือจอยแล้วก็ทรงมันดีทรงมันงามครับต่อทรัพย์เจริญหามาให้ หามาฝากมา พี่ต่อน้องนะครับผู้ใดอยากได้ก็เอาเบิ่งกันเอาให้จบนะครับเนาะ ส่วนช่องทางการติดต่อก็เบอร์โทรศัพท์เพิ่นให้อยู่นี่นะครับเนาะ หรือสิมาเบิ่งตัวจริงมาเบิ่งอยู่คอกอยู่ฟาร์มพี่น้องก็สามารถมาได้นะครับเนาะบ้านคูลังตำบลกามปูอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับมาฮอดนี่เลยครับมาเรียกมาบายมาจับเบิ่งเอาเด้อครับน้องเด้อ งามๆหนาๆจังซี่ก็มีให้นะครับเนาะ เอา แม่ลูกโค้งสร้างใหญ่ๆสูงๆแดงๆเข้มๆจังซี่ก็มีให้นะครับเนาะ หรืองัวคอกแม่ลูกลูกแม่สินะครับนี่เอา สีผ้าพี่น้องไล่เบิ่งราคาไปพร้อมๆกันครับมื้อนี้ ครับผมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดี FC อนันต์ ออนทัวร์ครับผมสวัสดี FC ไอ้ต่อทรัพย์เจริญวันนี้ก็มีงัวมาฝากมาตอนพี่น้องประมาณ13รายการนี้ครับผม ครับผมไอ้การรับประกันตำหนิทางฟาร์มก็15มื้อคือเก่าแหละครับผมการขนส่งก็ส่งฟรีทั่วอีสานครับ พิกัดที่อยู่กับบ้านคูลังตำบลก้ามปูอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามเบอร์โทรติดต่อก็0610804498ครับ ID LINE เบอร์นี้
ครับผม
Facebook ต่อทรัพย์เจริญฟาร์มครับผม
ครับไล่กันจากเบอร์หนึ่งครับเบอร์ใดครับ
ครับผม นี่ครับเบอร์หนึ่งแม่ลูกลูกแม่
พี่น้องครับมาเบิ้งบาทเนี่ย เบอร์ที่หนึ่งครับเป็นชุดแม่ลูกลูกแม่ครับ โอ้งามงามหัวโลนทั้งประชาชนแต่งนะครับเนี่ย
ล้นแต่งครับผม
โลนแต่ง
ครับ
ลูกสาวโอ้พี่น้องลูกสาวหนาตึบเลย
ลูกสาวแดงเข้มเลยครับ
โอ้สีแดงเข้มเครื่องดำทั้งแม่ทั้งลูกเนาะ
ครับผม
ลูกสาวพ่อใดครับจักเดือน
ตัวนี้เป็นลูกสาวของพริกแดงนะครับ
ลูกสาวพริกแดง
ครับผม
จักเดือนครับ
ตัวนี้อายุประมาณ5 เดือนครับผม
5 เดือนลูกสาวพริกแดง5 เดือน
ครับ
โอ้งามงามงามลูกตัวที่ไหนเพิ่นล่ะครับนี่
ลูกแรกเลยครับ
อ๋อลูกแรกลูกแรกถือว่าได้สดเนาะ
ครับ ครับผม
เอาครับผู้ จะหางวดไปเลี้ยงนะครับแม่นี่โครงสร้างดีให้ลูกดี ราคาเปิดร้านไปไหนครับ
35,000 บาทครับผม
35,000 สำหรับ 35,000 ต่อรองนี่เนาะ
ครับผม
แล้วก็ส่งให้
ส่งให้ฟรีทั่วอีสานคือเก่าแหละครับ
ครับอยู่นี่เด้อพี่น้องเด้อทุกโตต่อได้แล้วก็ส่งให้ฟรีเด้อครับเด้อ ฟรีทั่วภาคอีสานอ้าว
ครับ
แม่นี่สูงเท่าไหร่ครับ
สูง145บวกพู้นแหล้วครับคันบ่ว่า150แต่ว่าประกัน145บ่ขาดครับ
ลำตัว ลำตัวยาวดีเนาะ
ครับผม
ช่วงยาวลำตัวยาวครับ น้ำรางย้อนโอนต้น เล็บดีนะครับเด้อเล็บดีคอมีดำครับ ข้อนี่ก็หนาดีครับ งัวมันนี่อ้วน เกตติดแสนมาได้ครับนี่
ครับเลี้ยงอ้วนมารับรองว่าบ่ขาดทุนครับ
ครับครับ
มีแต่กำไรทั้งนั้นแหละครับ
พี่น้องครับงัวทรงนี้บ่ขาดทุนแน่นอนครับ เพราะว่าตอนเฮาซื้อมานี่ก็หามานี่ก็มันก็บ่ได้อ้วนบัดเฮาบัดไปอยู่เฮามันอ้วนขึ้นมันก็สิราคามันสิขยับขึ้นครับ
ครับ ซื้ออ้วนไปจ่อยมันสิขาดครับซื้อจ่อยไปอ้วนมันยังสิมีกำไร
แต่ว่ามันเป็นงัวหนังดีเนื้อดี
ครับผม
โครงสร้างมันดีนะครับ เด้อ ครับเป็นตาเอาครับ เพราะว่าอยู่
แมวนี่ขุนอ้วนมานี่ขาย40,000กว่าบาทพู้นแหล้วครับแต่แม่
ท้ายก็หนาดีลูกเพิ่นเนาะ อยู่นี่ก็สิคัดงัวประเภทนี้แหละครับประเภทดีๆตรงน้ำเลี้ยงนิดๆนี่สิครับเพราะว่า คันเอางัวประเภทหนาตึบมาอ้วนๆมา ราคาก็สูงเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือเบอร์ที่หนึ่งนะครับเนาะ
ครับ
ครับเบอร์ที่สองครับเป็นชุดแม่ลูกลูกแม่คือกันครับ
ครับ
ลูกสาวจักเดือนแล้วครับนี่
ลูกสาวก็สิบ่7-8 เดือนแล้วติครับ
7-8 เดือนลูกที่ใดเพิ่นครับ
ลูกแรกเลยครับ
โอ้ตัวนี้ก็ได้สดเด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้ก็ขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อยครับ
กันนะขาดน้ำเลี้ยงนิดนึงครับ
แล้วความสูงนี่ใส่150พู้นแหล้วครับเนี่ย
แม่บ่ครับ
ครับ
โอ้ใส่150นี่ ถ้ามันอ้วนขึ้นเนาะ
ครับ
คือสิคักแม่นี่ ลูกนี่ก็125แล้วเนาะ
ครับ25 130ประมาณนี้ครับ
เอา ราคาเปิดเท่าไหร่ครับเบอร์สอง
26,500 บาทครับ
นี่ครับ 26,500ต่อได้
ครับ ครับต่อได้ส่งให้ฟรีทั่วอีสานคือเก่าครับ
เครื่องดำดีๆครับอ่ะยางเลาะๆเบิ่งเด้อครับเนาะ ถ้าพี่น้องยางเลาะเบิ่งลำโต เบิ่งแข้งเบิ่งขาเบิ่งเล็บครับโคนหางค่อยหาง เครื่องครับนมเนิ่มเป็นไงพี่น้องเอาขอท่าได้พี่น้องดีเด้ แม่นี่ได้ใหญ่ได้สูงเด้อครับเด้อแม่นี่ แต่แม่นอ้วนขึ้นมานี่เพราะว่ามันคักอยู่ได้อาดลาดอยู่ได้แม่นี่ โล้นก็สิเป็นโล้นแต่ง นะครับเนาะ ผู้ใดมักหา งัวไปขุนออกกำไรเด้อครับเด้อนี่
เลี้ยงอ้วนมามีกำไรเลยครับแต่แม่ขายได้
นี่เอา ไล่ลูกมากก่อนครับบัดนี้
40,000 พู้นแหล้วครับ
ลูกมากพอดี
เนี่ยให้คนที่ย่างหนีบัดนี้
นี่ ลูกสาวเพิ่นกะตกน้ำเลี้ยงทั้งแม่ทั้งลูกเนาะชุดนี้เนาะ
ครับ
ตัวตนดีใหญ่เด้ครับพุ่นน่ะ
โค้งดีครับ
พุ่นน่ะโครงสร้างมันดี อันนี้เบอร์ที่สองเนาะ
ครับผม
เบิ่งเบอร์ที่สามตอนนะพี่น้องเนาะ ครับต่อมาเบอร์ที่3นี่บลูกเพิ่น
ครับผม
เป็นชุดแม่ลูกลูกผูเนาะ
ครับลูกแรกเลยครับเนี่ย
โอ้เป็นลูกแรกผมก็ลูกแรกโอ้แดงดีแดงดีชุดนี้ แม่นี่น้ำใต้น้ำลางงามมากครับนมก็เลี้ยวแหลมดีดีแม่เพิ่น
สีเข้มเลยแหละครับแม่
ลูกผูได้จักเดือนแล้วครับ
ลูกผู้ได้ประมาณ3 เดือนนี่ครับ
3 เดือนโอ้สูงกับเม็ดโกโก้เนี่ยเนาะ
ครับผม 3-4 เดือน แม่นครับ
บัดนี้เขาเปิดราคาหลายปานใดครับนี่
24,500ครับผมเนี่ย
24,500พี่น้อง
ครับ
เอาปีหน้านี่ขายลูกก็ได้ตัว
ขายแต่ลูกก็ได้ทุนคืนนะครับเนี่ย
ขายตัวลูกก็ได้ขึ้นต้นปีหน้านี่เนาะ
ครับ
แม่ก็ทับออกลูกอีกตัวหนึ่งแม่เพิ่นสูงประมาณ
143นี่ครับ ประกัน 140ไม่ขาด
ประมาณ 104 104บ่ขาดเนาะ
ครับ140กว่าครับงัวตัวนี้
เอา แม่เป็นตัวตนดีเด้
ครับ
ตัวตนแม่ดี โครงสร้างดีเด้อแม่ เป็นว่าออกหนังหนาๆจักหน่อยเด้อครับเด้อ
ครับ
นี่
ราคานี่ส่งให้ฟรีทั่วอีสานพุ่นแหล้วครับผม
ขนาดราคานี้ต่อรองอีกติ
ครับผม
เอาส่งฟรีอีกพี่น้องมากจะได้โทรมาต่อด้วยครับเด้อ
24,500 บาท
นี่ราคา24,500ครับ วัวเพชรผู้ได้ขายลูกไว้ ช่วงนี้งัวเนื้อกำลังมาด้วยครับช่วงนี้
ครับ
ผู้ใดเลี้ยงอ้วนนี่ขายนี่โอ้
เลี้ยงอ้วนขายแต่แม่ก็ได้ฮอดกำไรพุ่นแหล้วครับนี่ลูกฟรี
นี่คือเบอร์ที่3เนาะ
ครับผม
ต่อไปเบอร์ที่4ครับ
นี่ครับ
อ๋อเบอร์ที่4ครับบัดนี้อยู่ในแม่โอ้แม่นี่อ้วนทั้งแม่ทั้งลูกเด้อบาดนี่ แม่ก็โลนธรรมชาติดีเนาะ
แม่นครับแม่ล้นธรรมชาติ
เป็นแม่ลูกลูกแม่ลูกตัวที่ไหนครับ
ลูกตัวแรกคือกันครับนี่
ลูกแรก
อันนี้
โอ้นาดี
ซื้อสองรุ่นสามครับแม่ผสมได้2 เดือนแล้วครับ
อ๋อ เบอร์ที่4เนาะ
ครับ
ซื้อ2รุ่น3แม่นี่ทับบ้านๆเท่าไหร่
แม่นี่ครับพอน้ำบ้านนี่ครับพวกโคมโตรับจ้างนี่ครับ
ได้จักเดือนก่อนพัน
ได้2 เดือนครับ
2 เดือนอ้าว
ครับ
น่าจะตรวจได้แล้วเนาะอาจจะพอเห็นแล้วล่ะไขมันติดเด้อพี่น้อง
ครับ เพราะกินข้าวเดียวก็อิ่มซะเนี่ย
ลูก กับแม่สีบ่คือกัน
ครับ
แม่ออกสีนวลๆเนาะ
ครับ
แต่ว่าลูกแดงแดงนี่พี่น้อง
จะให้ลูกสีดีครับ
ลูกแรก
ครับ
เอาลูกที่2เป็นรุ่นเอาเด้อครับเด้อ สีให้ลูกดีข้อขาเล็บครับดี เป็นงัวบ่จอยครับตัวนี้อ้วนดีทั้งแม่ทั้งลูกเลยแม่เครื่องอมนมดีข้อขาเล็บตัวใส่ได้ครับราคาครับเบอร์สี่
26,500 บาทครับ
26,500 โอ้ผู้มักมันอ้วนจักหน่อยเด้อครับเด้อแม่นี่
ครับ แต่ว่าแม่ก็สิบ่คงใหญ่คือหมู่นั้นครับ
แม่บ่โค้งใหญ่คือซุ่มพันมา
ครับ
ซุ่มพันมาโค้งใหญ่ถ้ามันจอย แม่นี่บ่จอย แม่ก็สูง100
ประมาณ140นี่นะครับ
อยู่ประมาณนี้ครับพี่น้องเด้อนี่ครับเอาตอนนี้คือเก่าส่งให้ฟรีคือเก่าเลยพี่น้อง
ครับ
เป็นเต่าเด้แม่นี่เนาะให้ลูกเกินโตเด้
อ้วนทั้งแม่ทั้งลูกครับ
ให้ลูก
ให้ลูกเกินโตได้เลยครับนะ
ให้ลูกเกินตัวดีเขาท่าเขาท่า ครับ เบอร์ที่5ครับบัดนี้ เบอร์ที่5แดง
ครับ
ทั้งแม่ทั้งลูก แดงเข้มแดงฉ่ำๆพี่น้อง
แดงเข้มเลยนะครับ
เอาครับ
ลูกตัวเมีย
ผู้หางัว แม่ลูกลูกแม่สีแดงๆนี่ครับเด้อ แม่นี่โครงสร้างสวย ตกจอยด้วยครับเด้อทั้งลูก
ครับตกน้ำเลี้ยงจักหน้อยเลยครับ
ลูกก็ตกน้ำเลี้ยงแม่ก็ตกน้ำเลี้ยง
ครับ
แต่ว่าเป็นงัวเครื่องดำทั้งสองตัวทั้งแม่ทั้งลูก
เป็นงัวลูกแรก ครับ
แล้วก็เลี่ยมก็ดีทั้งสองตัวเนาะ
ครับตัวตนดีครับ
คอแข้งขาตรงดีด้วยครับแม่นี่
จ้อยจักหน้อยเท่านั้นแหละครับ
คอแข้งขาตรงดี
ครับ
ลูกแรกบ่ครับนี่
ลูกแรกเลยครับ
ได้สดได้สดบัดนี้จักเดือนครับ ลูกสาวเพิ่น
ลูกสาวประมาณ4 เดือนครับ
เนี่ยพี่น้องลูกสาว4 เดือนครับโอ้
ครับผม
ยกดียกดี
แม่ก็สูงสิวัดใส่150พุ่นนี่ครับนี่
บ่ถึงกับเหรียญน้อยเด้อ 150เลยเนาะ
ประกัน 145 บ่ขาดครับนี่
แม่ก็สิอยากจ้อยจักหน้อยครับ นมงามครับแม่นี่นมออกเลี้ยวดีดีนมน้อยๆเลี้ยวๆหัวแหลมๆดีดีครับแม่นี่ คอก็ติดดำนะเล็บก็งามครับงัวแม่นี่เล็บงามหนาโหนกนูนตูนดีขอบตาขอบหูมีดำด้วยครับเด้อ นี่ครับ ลูกสาวเพิ่น สีนี่
สีเข้มเลยครับ
งามครับ โอ้เพิ่นอ้วนๆนี่ อัญญะเด้งัวน้อยตัวนี้เนาะ
งามครับอ้วนๆเต็มนี่ ไปอยู่หมอง
อ้วนๆนี่อัญญะเลย
ดีๆเล็กน้อยคราวเดียวแล้วครับนี่
เออ เบอร์ที่หานบ่
ครับ
ราคาครับ
26,500ครับผม
ต่อได้คือเก่าพี่น้อง
ครับส่งให้ฟรีโดยสารคือเก่าแหละ
แม่นี่น้ำราง งามครับงาม
โครงสร้างก็ดีครับ
เออ
เอาไปเลี้ยงก็อ้วนมีกำไรครับนี่
เอาครับ นี่คืองัวราคาถูกครับพี่น้อง อยากได้งัวงามราคาถูกอยู่นี่แหละครับ
รับประกันว่าบ่ขาดทุนถ้าไปเลี้ยงจ้อยขาดเลยแหละครับถ้าเลี้ยงจ้อยกว่านี้
เลี้ยงจ้อยก็นี่มันก็ขาดทุนแล้ว
ครับ ถ้าเลี้ยงอ้วนมีกำไรเบิดครับทั้งแม่ทั้งลูกเนี่ย
หนางามเนาะแม่นี่เนาะ
ครับ
ทรงหนาเพิ่นงามครับแม่นี่ ก็เลี่ยมตัวเพิ่นยาวดี ความสูงก็ได้ เบอร์ที่หาเนาะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องครับ เบอร์ที่6ครับงัวคั่ว หลายคนหลาย หม่องหลายบอนถามหาอยากได้ นอดีแนวดีนะครับเนาะ เป็นงัวคั่วด้วยครับเด้อชุดนี้
ครับลูกมันเป็นลูกผัวลูกแม่ครับ
ทั้งหมด4โตว
ครับพี่สาวกับน้องสาว
บานี้ขายเฮ็ดเป็นขั้วด้วยกันเลย
ครับงัวคอกเดียวกันเลย
งัวคอกเดียวกัน
ครับ
บานี้ตัวพี่สาวเพิ่นนั่น
ลูกตัวผู้ครับตัวแดง
นี่ตัวนี้ได้จักเดือนแล้วลูกเพิ่น
ครับ ลูกท่านได้พ่อเดือนครับประมาณ3
วันพ่อเดือน
อาทิตย์นี่ครับ
ว่าแสดงว่าพ่อถ้าพ่อดีเติบเลยเนาะ
ครับผม
อ๋อถ้าพ่อดีเติบ พ่อขาเล็บก็ดี ลูกที่ใดล่ะตัวนี้
ลูกตัวที่สองครับ
ตัวที่สอง บัดนี้แม่เพิ่นนี่สูงส่ำใด
สูง140กว่าพุ่นนี่ครับแม่นั่น
สูง140กว่า
ครับแม่นี่ก็สิประมาณ137 38
เอา บัดนี้ตัวน้องสาวเพิ่นนี่ นี่ติลูกเพิ่นน่ะ
ครับ ลูกตัวแม่ครับนี่
ลูกเพศเมียอายุ
อายุก็สิเกินกันบ่จักมื้อดอกครับนี่
สูสีกันแล้วเนาะเพราะตัวนี้น้อยอยู่ครับนี่กำลังเซาแดด
ครับผม
มันนี้สูงหลายไปเลยตัวแม่นี่ ตัวแม่เพิ่นน่ะ
หลุดตัวนั้นจักหน่อยอยู่ครับ 130ปลายครับ
อ่ะพี่น้องเด้อครับงัวคั่วเด้อครับเด้อ
เกือบ 104
ตัวพี่สาวเพิ่นเนี่ยได้ลูกเพศผู้ นี่คือตัวน้องสาวเพิ่นได้ลูกเพศเมีย
ครับ
ตัวน้องสาวเพิ่นลูกแรก ตัวพี่สาวเพิ่นลูกตัวที่
แม่น ลูกตัวแรกกับตัวที่สองครับ
ตัวที่สองลูกพี่สาวเพิ่นน่ะ เป็นงวดพี่กับน้องครับตัวนี้เป็นพี่ครับนี่ใหญ่นี่
ครับ
ตัวนี้เป็นน้อง คอกเดียวกันเลยเฮ็ดงัวคั่วเลยเนาะ
ครับผมจูงแม่เดียวไปน้ำกันอาลาครับเนี่ย
บัดนี้เฮาเปิดราคาเท่าไหร่สี่ตัวนี่
33,000 บาทครับ
33,000
ครับผม
โอ้พี่น้อง บัดนี้สีเด้อครับเด้อ
สีบักตาลสุกเนี่ยครับ
นี่ เว้าเลี้ยงสีนี่บ้าสีหมูนี่งามแท้ๆเด้
ครับ
สีขึ้นว่าดำพื้นแดงหรือสีหน่วยบักตาลสุกนี่แหละบ้านเฮาเอิ้น อ้วนๆอาญามานี่งามครับนี่ แต่ว่าเบิ่งลูกนี่ แข้งขาใหญ่ดีเนาะลูกเนาะ
แม่นครับ
ทับก็จะแม่นพ่อบ้านๆล่ะเพราะว่า
เลี้ยงฮอดปีหน้าปีฮื้อขายแต่ลูกมันก็ได้ฮอดทุนคืนแม่นออกลูกเด้อครับ
อ๋อหัวขั้วคอกเดียวกันเด้อครับ
แม่นครับ
ซุ่มแม่นี่พี่กับน้องซุ่มลูก ตัวน้องลูกเพศเมียตัวแม่
ครับ
ตัวผู้ลูกแม่พี่สาวเพิ่น
ครับ
นี่ครับนี่ ราคานี่ก็ต่อรองคือเก่าเนาะ
ส่งให้ฟรีทั่วอีสานคือเก่าแหละครับต่อรองได้
ต่อรองได้ส่งฟรีอีกอ้าวเขาท่าแล้วครับ พาพี่น้องย่างเบิ่ง
มันเป็นงัวหนังดีทั้งพี่ทั้งน้องครับแผ่นหลังกว้าง
เป็นงัวหนังดีแล้วก็สีสันแบบนี้นี่งามครับ ดำพื้นแดง นมเนิ่มดีสุดโต ข้อเล็บดีสุดโต เอาไป
สมัยตะกี้เลยแต่งัวไทยขี้เกียจทุกวันนี้แม่บักใหญ่ครับนี่ราคานี่
ซื้อไปน้ำกันกะให้ว่าจูงตัวพี่กันแล้วเลย
ครับ
นี่เบอร์ที่6เนาะ
แม่นครับ
มึงเบอร์ที่7ต่อเลยครับ
เป็นแม่ลูกหัวโล้นนี่ครับ
ใส่หน่อยลงมา
ใส่130นี่ครับ
เป็นแม่ลูกลูกเพศ
130 บวก
เป็นเมียเนาะ
ครับ
ลูกตัวแรกบ่ครับนี่
ลูกตัวแรกเลยครับแม่ที่มีขนขาวซ้ำโป้มือนะครับนั่น
ลูกตัวแรกเพิ่น อยู่หน้าผาก
ครับแล้วก็เป็นห้อยลำปีเก่าอยู่ข้างคอครับ
ห้อยข้อเป็นยังไง อ๋อข้อด้านซ้ายเป็นดำๆห้อยเป็นลำปีแต่เพิ่นเป็นสาวน้อยๆแต่เป็นงูน้อยอยู่พุ่นน่ะ
ครับ ห้อยเคยเป็นลำปีแต่เป็นงัวน้อยอยู่พุ่นแหละครับ ครับ
ลูกก็สิสูง120เนี่ยเนาะ
ครับ
แม่103กว่า
ครับ
ลูกแรก ราคาครับ
16,500ครับ
สองตัวนี่พี่น้อง
ครับ สองหัวใจครับ
16,500สองหัวใจ เลี้ยงอ้วนมามีกำไรอยู่ดอกพี่น้องเลี้ยงอ้วนมา ถือว่าเป็นงวดจอยราคาเลยซ้ำนี่เนาะ
ครับ
ถ้ามันล้วนก็ราคาบ่ซ้ำนี่หรอกครับ ก็น่าจะแตะ20,000พุ่นละ สองตัวนี่พี่น้อง
เป็นตาเลี้ยงครับนี่
เอา ผู้ที่
สำหรับคนงบน้อย
กำลังหางัวขุนเลี้ยงเด้อครับเด้อ
ครับ
ผมว่าอยู่นี่นี่เหมาะอีหลีครับ ราคามันถูกครับนี่จังซี่ หรือผู้สิหาเอางัวไปเป็นนอเป็นแนวเอาไปเลี้ยง ให้มันหลายๆก็หนาจาก2โคม3โคมอยู่นี่เนาะ
ครับ
ว่าราคาถูกเลี้ยง
เอาไปเลยยังแต่ที่ถือครับ
เลี้ยงดีๆอ้วนๆนี่ก็ การงัวเลี้ยงงัวก็อยู่กับคนเนาะ
ครับ
เอ้าเลี้ยงดีมันก็อ้วนจังหวานละ เบอร์ที่8บ่นี่ เบอร์ที่7
7ครับ
ครับไปเบิ่งเบอร์ต่อไปครับ ครับต่อมาเบอร์ที่8อันนี้ก็ใส่น้อยอีกตัวหนึง
ครับใส่130บวกครับ
แม่เพิ่นละ30บวกลูกจักเดือนครับ
ลูกประมาณ3 เดือนนี่แหละครับ
ลูกเพศเมียประมาณ3 เดือน ลูกที่ไหนเพิ่นน่ะลูกแรกเลยเนาะ
เป็นลูกแรกเลยนะครับ
นี่เขาปฏิปีนี่โอ้ขอทา
หางลามดีครับ
เอาลำคิงลำโตขอขาเล็บครับ
ครับไป
หนังข้อหลายเด้อ โต ลูกกับหนังหลายคือกันเนาะ
ครับ
สีดีครับสีดีชุดนี้เครื่องดำทั้งแม่ทั้งลูกครับ นมเนิ่มเป็นไดโอ้ทา
ครับ
คอขาเล็บทั้งแม่ทั้งลูกก็ดี เอาครับ ชุดแม่ลูกลูกแม่อีกหนึ่งโค้มครับ ราคาครับบาทนี้
16,500ครับ
นี่ครับ ราคาฟังราคาแล้วก็ ซื้อได้ง่ายๆเลยครับ 16,500ต่อรองได้อีกส่งให้ฟรี
ครับผม
ผมว่ามันก็พอดีละมันบ่ต่อก็ได้ คิดค่ารถเนาะ
แม่นครับ
16,500นะครับเด้อ
คนงบน้อยมือสมัครเล่นใหม่อยากเอาไปลองเลี้ยงเบิ่งไว้แหนหาเล่น
ห้อย สำหรับ คนที่แต่งงานใหม่เนาะครับบางเดือน12นี่ออกเฮียนใหม่ออกครัวออกเฮียนใหม่นี่
ครับ
เฮ็ดตูบต่อเราหรือเฮ็ดเฮียนไว้ ต่อเราเนี่ย เงินผูกคอผูกแขน เป็นตาซื้อไว้เลี้ยงด้วยเนาะ
แม่นครับ
ซื้อไว้เลี้ยงจนลูกเป็นบ่าวเป็นสาวนี่บ่ขายจักเที่ยเลยป๊าด <laughs> เศรษฐีงัวพุ่นแล้วเนี่ย ยังง่ายแบบง่ายครับตัวบ่ใหญ่ ข้อสำคัญมันบ่แพงพี่น้อง
เชื่องครับเนี่ย
จับง่ายๆสำเนาะจังซี่เนาะ
บายง่าย
คุณดีซ้ำ บ่ดิ้นบ่ฟึดบ่ฟัด ตาก็บ่ใส่ <laughs> เอามันเป็นตาเลี้ยงครับพี่น้องราคามันถูกนำ เบอร์ที่8เนาะ
ครับ
ต่อมาเบอร์ที่9ครับ
ครับ
เบอร์ที่9เป็นแม่ลูกลูกแม่เห็นบ่เอาลูกผู้
แม่ลูก ลูกผู้ครับ ครับ
เต้านมใหญ่ได้ไหมนี่เนาะ
ครับ
เครื่องดำ ลูกผู้จักเดือนครับ
ลูกผู้ก็ประมาณ2 เดือนนี่แหละครับ
2 เดือนลูกตัวที่เท่าไหร่เลย
ลูกตัวที่สองที่สามนี่นะครับ
ประมาณตัวที่2ที่3เนาะ
ครับ
แม่ร้อย
137 38ครับ
แม่สีเม็ดเข่าแต่ว่าขอบตาขอบหูดำราคาไม่ดำ ลูกผูด้วยครับเด้อราคาครับ
16,500ครับ
ราคามันถึงได้พี่น้อง 16,500
ครับ
ราคาแม่ดำดีเด้ ข้อหนาแต่ว่าหนานุ่นดีเนาะแม่เนาะ
แม่นครับ
หนาสวย
หนาโหนกดี
แผ่นหลังกว้างดีได้ไหมนี่ สูง103ขึ้นนี่แล้วเนาะ
738ครับ
37 38นี่เนาะแม่เนาะ
ครับผม
แต่ว่าเต้านมใหญ่ดีดีครับ อวบๆดีๆเต้านมเพิ่น แสดงว่าน้ำนมเพิ่นสิหลายอยู่ได้แม่นี่ ลูกสีงามของเพิ่นอยู่เด้นี่เนาะ
ครับฮอดลงนาได้บ่น้อยบาทครับลูกมัน
เอ้ย พอลูกหน้าเดี๋ยวเอาแตลูกแต่ลูกมันตรงห้ามเติบได้พี่น้อง ลูกข้อหนาเป็นหนายกๆจักหน่อยครับนี่ แผ่นหลังกว้างดีได้ลูกไส้เพิ่นนะ นี่ครับ เบอร์ที่9เนาะ
เก้าครับ
เบิ่งตัวต่อไปเลยครับบัดนี้
เป็นแม่
ครับต่อมาเบอร์ที่10ครับพี่น้องครับ แม่นี่ยาวบัดนี้โอ้หางไฟหางไหมคืองามแท้
อันนี้ไปรอกินน่องได้เลยครับนี่กำหนดคลอดวันที่10กว่านี่ครับกุมภา
อ๋อ แม่บ้าน
ครับ ทับกับ KF31 ไว้เด้อครับนี่ใบหลอดครบเบิดเด้อครับนี่
โอ้โห ทับพองามด้วยนี่แม่
ครับ
ลูกที่ท้องตัวไหน
ตัวที่สองครับ
ตัวที่2ธรรมชาติได้หัวเนาะ
ธรรมชาติเลยครับหัวโล้น
หัวโลนธรรมชาติ ลำตัวยาว ขาตรงดี ยืนงามตัวนี้นมก็เลี้ยวดี
หางลามดี แผ่นหลังกว้างครับ
เอาพี่น้องครับได้ไปกะ ไปรุ่นว่าเพิ่นใช้ ตัวแม่คือตัวผู้แค่นั้นล่ะออกลูกมา รอกินน้องเลยครับราคาเท่าไหร่เนาะครับนี่
25,000 บาทครับ
อ๋อ 25,000 โอ้
ครับ
ถ่ายลามดีเนาะนี่แม่
ครับ
เปิ้นขาใหญ่มีถ่ายสีลามดีเครื่องดำล่ามเป็นตาลูกงามเลยครับมูเครื่องดำล่ำๆนี่
ได้แล้วก็เหลืออีกเดือนหนึงออกครับเนี่ย
แต่ว่าก็ล่ามบ่เลิกปานใดแต่ว่านมหัวนมแหลมดีครับนี่ นมแหลมดีไฟหางงามตัวนี้ ตัวนี้เป็นงูหางงาม ให้แม่นอ้วนนี่เป็นงูเกตเงินแสนผู้นี้นี่ เนาะ
สมัยมันลูกแรกมันบักอย่างงามเลยครับแม่นี่มันอ้วนเต็มกว่านี่ อันนี้เพิ่นเลี้ยงปล่อยถิ่มแหน่จักหน่อยเจ้าของเก่า
เนี่ย นี่หางนี่ส่งหางมันงามครับเนี่ยหางโค่นหางใหญ่ ลำหางตรงมึงไฟหางพี่น้องพ่อก็ดีเด้ แม่นี่ หันตะขางเดียวมาให้กันเนี่ย <laughs> เมื่อครั้งนี้ด้วย ครั้งนี้ก็บ่มีตำหนิแล้วครับ
เชิดดีครับยกดีงัวตัวนี้
เขาท่าอีกราคาอีกทีนึงครับ
25,000 บาทครับส่งฟรีทั่วอีสาน
เบอร์ พูดอ่ะ
ลูก
20,000ฟันทองฟรีอีก
ครับในท้องลูก KF31 นะครับใบหลอดครบเบิด
พูดโอ้ คักขนาดเลย เบอร์ที่
เบอร์ที่11ครับนี่
10 หรือ 11
โอ้เบอร์ที่10ครับ
เบอร์ที่10นะครับเด้อ
ครับ ได้อยู่
เบอร์10 11เนาะ
แม่นครับ
แม่ลูกลูกแม่
ครับ
เพิ่นนี่ผูกใส่ <laughs> เฮียนรถเลยมุ้ยงผูก
บ่มีหลัก หลักเบิด
โอ้ เครื่องดำดีแม่เพิ่น
ครับ
นุ่มแหลมดีเป็นลูกแม่ลูกเพิ่นจักเดือนครับ
ลูกประมาณ3 เดือนนี่นะครับ2 เดือนกว่า3 เดือน
ลูกตัวที่ไหนเพิ่น
ลูกแรกเลยครับ
อ๋อเป็นลูกแม่เด้อพี่น้องเด้อ
ตัวนี้เป็นลูกสาวของสติงเลยครับผม
อ๋อมีเอกสารให้เนาะ
ครับ
ลูกสาวสติงเล่หน้างามดีได้ไหมนี่เขาสวยครับเพราะว่าโค่นเขามันใหญ่หนางามหู
ครับ หน้าเขางามครับ
พอดี
ลูกก็หนังดี
บัดนี้ขาตรงดีซ้ำเล็บดีข้อดี เพิ่นลูกเพิ่น แดงแดงครับแม่ สูงเท่าไหร่ก็ครับแม่
สูง145พุ่นมั้งครับเนี่ย
ราคาเท่าไหร่ครับ
ราคาก็26,500คือกันครับเนี่ย
อ๋ออยู่20,000นี่เนาะ
ครับ
ห่วยแม่ลูกแม่ด้วยครับเนี่ย26,500เนี่ย
ครับ26,500ส่งให้ฟรีทั่วอีสานครับผม งัวลูกแรก
พุ่น ลำหางดีเด้ เนี่ยลูกสาวเพิ่น นี่ครับผูกใส่ท้ายรถ พ่วงนี่ละไว้ มันข้อหนาดีเด้ลูกสาวเพิ่นครับพี่น้อง เอา ให้ลูกแดงจึงคืง แม่ออกสีแดงเรื่อยๆนวลๆนะครับเนาะแต่ว่าหนางามไหมนี่ ข้อหนาคือกัน
หน้าสวยกับบานดีครับตัวนี้
ข้อหนาทั้งแม่ทั้งลูกหนาขาดำ
ด้านหลังกว้าง
นมสวยนมงาม นี่
ยืนเชิดดีครับในลูกนี่
ถือว่าเขาทาเนาะ
ครับ
นี่คือเบอร์ที่
เบอร์ที่
7
11ครับ
มักจะได้โทรมาได้ครับเด้อต่อรองได้แล้วก็ส่งให้ฟรีครับ
ครับ
ครับบัดนี้มาเบิ่งของดีของงามครับบัดนี้ เกรดพรีเมียมเป็นงัวสาวน้อยๆอายุเท่าไหร่ครับ
อายุประมาณปีเนี่ยครับ
ชนปี
ปีน้อยๆหัวโล้นธรรมชาติครับ
สู งนี่130แล้วเนาะ
30กว่าๆครับ
โอ้ถ่ายดีค้นหางดีครับเครื่องดำ130กว่า
33พุ่นแล้วครับ
สายได้แล้วครับพ่อเพิ่น
ตัวนี้เป็นลูกสาวของไอ้ KF68 ด้วยครับเนี่ย
อ๋อสัมภาระหนาเนาะ
ครับ
คันเบิ่งผิดตานี่ <laughs> ต้องถามหาพ่อเด้ เบิ่งงามผิดหูผิดตานะมัน
ตัวตนดีครับนี่
ตัวตนดีนังดีนะ
ครับ
น้ำล่างคุณอุลั่วนมก็ติปิ ขาก็ถือว่าใส่ได้ตรงดี บ่มีเขาเนาะ
ครับล้นธรรมชาติเลยครับบ่ได้กี้ยาก
โลนบ่ธรรมชาติท้ายหนาดีด้วยครับเด้อนี่ นะท้ายหนาดี เอาแม่พันธุ์ครับ เอาไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกแม่คอกแม่ลักครับบ่เป็นงัวนองัวแนว ไปแต่ปันลูกแจกหลานต่อไปครับเนี่ย ราคาครับ
19,900ครับส่งให้ฟรีทั่วอีสานครับ
19,900ครับบ่ถึง2ต่อรองได้บ่ครับ
ต่อรองได้ครับส่งให้ฟรีทั่วอีสานอีก
นี่ ราคานี้พี่น้องยังสามารถต่อรองได้อีก
ครับ
ขั้นมักต่อมาครับหลังจากต่อได้แล้วบ่ต้องกังวลเรื่องค่ารถครับ
ตัวดีเลยครับนี่
ถ้าเอาอยู่เฮียนเลยครับนี่ ส่งหอดเฮียนกักเลย
บ่ให้มัดจำยากหรอกครับผม
มัดจงมัดจำ
เก็บเงินหน้าบ้านเลยครับงัวลงรถแล้ว
อ๋อมัดจำก็บ่ให้มัด
ครับ
โอ้ดีตัวนี้ไหม บ่ได้วุ่นวายเนาะ
ครับ
การบ่ให้มัดจำนี่คือ การมาตรฐานของทางฟาร์มนะครับเด้อพี่น้องเชื่อใจได้100%เพราะว่าบ่ได้มัดจำ
ครับคันหลายมื้อก็จั่งได้มัดจำครับผม
ซื้อมือสั่งมือนี้มือพี่น้องเบิ่งอยู่นี่
ครับ
อีก4มื้อหรือ5มื้อค่อยเฮ็ดคอกแล้วก็ค่อยมาส่ง
ครับอันนั้นต้องมัดจำครับ
มีมัดจำ มีมัดจำด้วยครับเด้อ
แต่ว่าคันมื้อเดียวนี่ส่งให้ฟรีเลยครับผม
เพราะว่าเขาต้องมัดจำไว้เพื่อ
บ่ได้มัดจำ
เฮาบ่เสียลูกค้าเนาะราคาพี่น้องเกิดผิดพลาดทางเงินมาว่าบ่เฮาก็สิได้รีบเงินมัดจำ
ครับ ครับ
<laughs> การค้าขายนะพี่น้องก็ต้องสั่นสิแล้วเนาะเพื่อบ่ได้เสียโอกาสทั้งสองฝั่งสองทางนะครับ มัดจำไว้อันพี่น้องมัดจำไว้เฮาก็บ่กล้าขายอีกเขาให้ราคาสูงก็บ่กล้าขาย
ครับ
เพราะมันเสียความเว้าเนาะ
ครับ
มันเฮาต้องมีสัจจะเนาะพี่น้องเนาะเอ้ามีต้องสัจจะมันค่อยสิหากินนำกันได้ดนตัวสุดท้ายป่ะครับนี่
อีกเบอร์หนึ่งครับยังอีกเบอร์หนึ่งอยู่
ไปเบิ่งอีกเบอร์นึงครับมาเบิ่งงัวโค้งครับ <coughs> ผู้ใดหางัวโค้งนะครับเด้อเอาไปขุน
ครับแม่แยกลูก
ทาห้อยเวียดนามนี่แม่นี่เลยนี่เป็นแม่งัวพันลูกมาแล้วประมาณตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งครับ
ตัวเดียวเลยครับเด้อ
ครับ
อ้วนขึ้นมาคันพี่น้องอยากทับเอาลูกก็เอาทับเอาติแล้วเนาะ
เอาไปเลี้ยงเอาลูกก็ได้เอาไปขุนก็ได้ครับ
เอาไปขุนขายเนื้อก็ได้ครับไปสองทางเนาะ
ครับ ได้สองแบบครับงัวสองหน้าครับนี่
ได้สองทางได้สองหนาด้วยครับเด้อแม่นี่เด้อสูงกับ404อยู่ดอกเนาะ
บ่ครับประมาณ137 38นี่ครับ
ประมาณ137 38 นมดีดีครับ
แต่อ้วนเต็มก็สิสูสี104ครับ
นมดีเครื่องดำแต่อ้วนก็สิถึง104อยู่ดอกเนาะหัวสั้นๆเนาะ
ครับ อันนี้ประกัน 135บ่ขาดครับแต่ว่าเกือบ104พุ่นแล้วครับเนี่ย
ราคาครับ
ราคา12,500 บาทครับ
นี่ไหมพี่น้อง 12,500
500 ครับส่งให้ฟรีทั่วอีสานอีก
ต่อได้อีก
ครับผม
หลังจากต่อได้แล้วส่งอีกฟรี
ครับ
โอ้ <laughs> มาเอาอยู่นี่รถพี่น้องผู้หางัวขุนขายด้วยครับเด้อ
ครับอีกบ่โดนคันเอาไปเลี้ยงอีกบ่ประมาณเดือนหนึ่งครับได้ผสมเลย
ไปคุณ ได้ผสมคนผสมติดท้องไม่อยากขายได้ป่ะนี่
ครับ
กินน่องมันก่อนหรือ
ต้นทุนมันก็บ่สูง
ทำมันอ้วนมาได้แปะ30,000นี่
ครับ
27,000 28,000มีเนาะคันอ้วนเนาะ
แม่นครับ
ว่าใส่นี่เนาะอ้วนได้นี่
เลี้ยงอ้วนเต็มๆนี่บ่ต้องห่วงครับ
ในสนาม
รับรองว่าบ่ขาดทุนแน่
ในตลาดจะรุ่นนี้แล้วครับแต่มันอ้วนหนาตึบ30,000 30,000เช้านี่
ครับ
สูงประมาณ140นี่แหละครับเพราะว่า30,000อยู่เป็นงัวเนื้อครับงัวเนื้อขายดีได้อพี่น้องเด้อช่วงนี้คนหางัวขุนหลายครับทุกข้อครับขุนกันเต็มคอกเลยแม้แต่ต่อซับก็ยังขุนประมาณ20ตัว
ครับ
ที่ขุนไว้อยู่เดี๋ยวนี้
แม่นครับขุนแต่แม่โคงเลยครับ
อันนี้ก็สิไปขุนไว้มันเต็มคอกครับหันพี่น้องเสียไปขุนกะเอารับรองว่ากำไรทบครึ่งกันแล้วกันท้ายคลิปครับ
ครับผมเดี๋ยว
มีหยังอีกบ่ครับ
บ่มีหยังหรอกครับผม
ฝากครับพี่น้อง อยากได้งัวถืกเด้อครับเด้อ บ่มีงัวฮ้างจักตัวครับ บ่มีงัวเป็นโรคเป็นภัยจักตัวอยู่นี่ แต่ว่าเป็นงัวตกน้ำเลี้ยง หรืองัวจ่อย
งัวมันเลี้ยง มันจ่อยมาตั้งแต่นำเจ้าของเก่าครับ
แต่ว่าเฮาคัดประเภทหนังดี ลูกดี ให้ลูกดี ราคาถูก หม่องสำคัญคือราคาถูกครับ
ครับ
พี่น้องซื้ออยู่นี่มีกำไรทุกตัวครับ คันสิเอาไปคุณขายเนาะ
แม่นครับ
อ่ะ พ้อกันคลิปหน้าคลิปใหม่ครับ ครับ คลิปนี้ผมอนันต์ ออนทัวร์ ต่อทรัพย์ สวัสดีครับ
ครับ